นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการฟังธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนผู้กำลัง ติดตามรับฟังรายการอยู่ในวันนี้ทุกๆท่าน เอามือลงนั่งตามสบายเนาะ ก่อนอื่นก็ เอาบุญมาฝากญาติโยมนะใน เฟซบุ๊กนี้ทุกๆท่าน ท่านที่ฟังอยู่ อาจารย์และคณะ ซึ่งมีหลวงพ่อประจักษ์สิริวัณโณ ท่านอาจารย์สว่างติขวีโร แล้วก็ตัวอาจารย์เอง ไปสอนกรรมฐานที่วัดเขาพุทธโคดม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นเวลา9วัน ได้บุญอย่างไร ก็ขอให้ญาติโยมที่กำลังฟังอยู่ปัจจุบันนี้ ยกมืออนุโมทนาบุญร่วมกับครูบาอาจารย์ ให้ได้บุญเช่นนั้น ด้วยกันเหมือนกันเนาะ บุญนี้จะได้ก็ด้วยการอนุโมทนาไม่ได้ได้ด้วยการ นึกเฉยๆต้องน้อมจิตน้อมใจนะยินดีกับความดีที่คุณครูบาอาจารย์ทำอยู่ ครูบาอาจารย์สร้างบุญสร้างกุศลเขาเรียกว่าธรรมทาน สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง อันนี้ก็เป็นทาน เป็นธรรมทานที่นะครูบาอาจารย์ทุกรูปทำกันอยู่เป็นประจำ เรา เวลาฟังเทศน์ฟังธรรม นอกจากเราจะได้ปัญญาแล้ว ได้บุญที่เกิดจากการฟังแล้ว ก็ได้บุญเกิดจากการอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ โดยการระลึกถึงอย่างนี้แหละนะ นอนยกมือขึ้น10 นิ้วครูบาอาจารย์เทศจบแล้วนะยกมือขึ้น10 นิ้วก็ได้ นะขออนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ด้วยนะที่ท่านให้ธรรมะเป็นทาน เราก็จะได้บุญอีกต่อหนึ่งนะเขาเรียกว่าปัตตานุโมทนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาในส่วนบุญ ครูบาอาจารย์มาพูดตรงนี้ก็เป็นปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานนะก็จะได้ธรรมเทศนาใหม่บุญที่สำเร็จด้วยการแสดงธรรมนะนี่ก็แตกต่างกันไป ญาติโยมที่ฟังอยู่ตรงนี้ก็ได้บุญนะโยมนะ เป็นธรรมสวนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรมนะได้บุญ ถ้าเราฉลาดแล้วเราจะได้บุญหลายหลายอย่างนะในชีวิตของเราเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ วันนี้นะท่านเจ้าอาวาสนะพระครูภาวนาวรรังการหรือว่าท่านอาจารย์สมศักดิ์ โสระโทเจ้าอาวาสวัดภัททันตอาสภาราม ท่านได้เดินทางนะไปปฏิบัติศาสนกิจณประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเวลา1 เดือนนะกลับก็ก่อนเข้าพรรษาโน้นนะ เช้าวันนี้ก็มีคณะพระภิกษุแล้วก็ญาติโยมไปส่งกันที่สนามบิน แต่อาจารย์ไม่ได้ไปแล้วก็ญาติโยมส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ไป เช้าวันนี้ก็เลย นำโยมปฏิบัติธรรมที่ศาลาแห่งนี้ เสร็จแล้วก็ได้พาญาติโยมแผ่เมตตาส่งท่านอาจารย์ โดยการแผ่เมตตาให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัย นำโยมเมื่อกี้นี้ก็คือนะ ขอให้ท่านเจ้าอาวาสเดินทางโดยปลอดภัยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ญาติโยมก็พูดใช้สำนวนนะภาษา สำนวนภาษาก็หมายว่าคำที่เราใช้สื่อเรียกชื่อของท่านเจ้าอาวาส นะมาส่วนมากที่นี่ก็จะเรียกว่าหลวงพ่อ นะหลวงพ่อสมศักดิ์นะ ฉะนั้นสรรพนามที่เขาจะใช้ก็ขอให้หลวงพ่อมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเดินทางโดยปลอดภัยสาธุเงี้ยเนาะ ญาติโยมเราก็เหมือนกันที่ฟังอยู่ในขณะนี้นะถึงเราจะไม่ใช่ลูกศิษย์ของท่าน การตั้งความปรารถนาดีให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเดินทางไปสู่สถานใดสถานที่หนึ่งนะโดยปลอดภัยเนี่ย นะเป็นสิ่งที่ดีนะโยมนะ เป็นสิ่งที่ดี นะเพราะว่า ความปรารถนาดีต่อบุคคลใดก็ตาม มันได้กับตัวเอง ที่อานิสงส์ของแผ่เมตตาเขาว่าไงล่ะ ทำให้บุคคลที่แผ่นั้นหนึ่งก็ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้ายมนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษา นะใบหน้าผ่องใส จิตตั้งมั่นได้ไวไม่หลงตาย ถ้าตายด้วยอำนาจของฌานที่เกิดจากเมตตาก็จะไปเกิดเป็นพรหม เราเอาแค่หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย มนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษา นี่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เราต้องทำบ่อยๆเนาะทำเป็นประจำจบคอร์สครั้งที่แล้วนี่วานนี้ก็บอกให้ญาติโยมนะ ไปเจริญเมตตาต่อหน้า เมตตาต่อหน้าก็หมายความว่าแผ่เมตตาให้กับบุคคลที่เราพบเราเจอทุกๆวัน เจอใครก็แผ่ให้กับคนนั้นขอให้คุณมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยน้อมจิตน้อมใจปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น ขึ้นรถเมล์เห็นคนขับรถเมล์ก็ขอให้คนขับรถเมล์มีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย เห็นเพื่อนนั่งรถไปด้วยกันก็ขอให้คุณมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยนึกในใจของเรา ไม่ต้องไปมองหน้าเขาก็ได้เนาะสมัยนี้มองหน้าไม่ได้นะโยมเนาะ มองหน้าบางทีเกิดเรื่องนะผู้ชายมองหน้าผู้ชายอย่างเงี้ย ผู้หญิงมองหน้าผู้หญิงบางคนขี้โกรธขี้โมโห มองฉันทำไมหาเรื่องฉันเหรอเนี่ยประเภทนั้นอันเราไม่ต้องมองหน้า เพียงแต่น้อมใจบุคคลที่อยู่ข้างหน้าเราแต่ถ้าเป็นสิ่งอื่น สุนัขก็ดีแมวก็ดีหมาก็ดีแผ่ได้หมดนะโยมนะ สัตว์ทั้งหลายนะ อันนี้เขาเราแผ่เมตตาต่อหน้าบุคคลที่เราจะแผ่นั้นอยู่ต่อหน้าเรา การส่งไปก็จะถึงไวไงโยมนะ เหมือนกับส่งของให้กับบุคคลที่อยู่ในวัดเดียวกันเนี้ย ก็จะไวกว่าส่งของไปถึงกับวัดอื่นอันนี้ก็เหมือนกันการส่งใจไปกับบุคคลที่ใกล้เนี่ย คนนั้นก็จะได้รับนะได้รับเขาก็จะดีกับเราละพูดง่ายๆนะ พอเรามีความกระแสดีกระแสเมตตานี่เป็นกระแสที่ดีนะ เมตตาที่ดีกับบุคคลอื่นนะก็ผลสะท้อนก็จะดีกับเรา ถ้าเราคิดไม่ดีกับเขาผลสะท้อนก็จะไม่ดีกับเราเช่นเดียวกันฉะนั้นจิตของคนนี้สำคัญมากนะโยมนะ มันรับรู้กันได้ไงจิตของคนนี้รับรู้กันได้ ฉะนั้นฝึกไว้นะโยมนะ อาจารย์ก็แนะนำญาติโยมที่กลับไปที่บ้านนะ ว่าการบ้านการวัดที่จะให้ไปทำ นะก็คือประมาณนี้แหละนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกราบสติปัฏฐานก่อนนอน กราบแบบสติปัฏฐานช้าๆเนี่ย5 ครั้งนะให้เขาไปทำกัน ถ้าใครทำได้ก็จะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลทุกวันเลยนะ เพราะการกราบสติปัฏฐานช้าๆเนี่ยอย่างน้อยก็5 นาทีแล้วล่ะ กราบครั้งแรกกราบคุณพ่อคุณแม่กราบครั้งที่2กราบครูบาอาจารย์กราบครั้งที่3กราบ นะ กราบครั้งแรกกราบพระพุทธกราบครั้งที่สองกราบพระธรรมกราบครั้งที่สามกราบพระสงฆ์ กราบครั้งที่สี่นี่กราบพระคุณของพ่อของแม่ กราบครั้งที่ห้านี่กราบพระคุณของครูบาอาจารย์ ก่อนที่จะกราบเราก็นึกก่อนแล้วก็ค่อยกราบ กราบก็ต้องกราบแบบการเจริญสตินะ ค่อยๆน้อมยกมือขึ้นแล้วก็ค่อยกราบไปตามลำดับอย่างที่เคยฝึกไว้ ถ้าใครยังไม่เคยว่ากราบสติปัฏฐานยังไงก็เข้าไปดูใน Google ได้เนาะพิมพ์คำว่ากราบแบบสติปัฏฐานมันก็จะขึ้นมา บางสำนักก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้า ในกลุ่มของตานังเลนังก็จะเป็นรูปแบบเดียวกัน เนี่ยช้าบ้าง ถ้าญาติโยมที่อยากจะช้ามากกว่านั้นก็ใส่ต้นจิตทุกขั้นตอน เวลาจะยกมือขึ้นก็อยากยกหนอแล้วก็ยกหนอยกหนออยากขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนออยากก้มหนอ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  ทำช้าๆอย่าไปทำเพื่อให้เสร็จ เราทำเพื่อให้ได้สติได้สมาธิได้ปัญญาเนาะเราไม่ได้ทำเพื่อจะให้มันเสร็จนะ อันนี้ก็ถ้าทำอย่างนี้ทุกๆวันนะสิ่งที่จะได้กับเราก็คืออะไร คือบุญนั่นเอง ทุกคนปรารถนาบุญเหมือนกันหมดนะเพราะว่าในโลกหน้าเนี่ยเราเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติฐานะตำแหน่ง ทิ้งไว้ในโลกนี้หมดเลยสมมุติต่างๆที่เราสมมุติกันนะทิ้งไว้ในโลกนี้หมดนะ สมมุติว่าเป็นภรรยาก็ต้องทิ้งภรรยาไว้สมมุติว่าเป็นสามีก็ทิ้งภรรยานี้สามีไว้ สมมุติว่าเป็นลูกก็ทิ้ง คนนี้ไว้ ทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่เอาไปไม่ได้สักอย่างสิ่งที่นำไปได้นั่นคืออะไรโยมพระเจ้าท่านบอกว่าในปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ในโลกหน้าไม่ว่าจะเกิดเป็นเทวดาเกิดอะไรถ้าไม่มีบุญนะโยมนะอยู่ยากนะอยู่ลำบาก นะเกิดมาเป็นเทวดาก็จริงแต่ก็อยู่ลำบากเป็นเทวดาที่มีศักดิ์น้อยนะ อาจจะลำบากในการที่ จะมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆการเนรมิตต่างๆเขาเนรมิต อาหารอย่างเลิศได้แต่ของตัวเองนั้นเนรมิตอย่างเลิศไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นมันก็มนุษย์เรานี่แหละ มนุษย์เราก็เหมือนกันเนาะ บางทีก็ หากินลำบากนะเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่หากินลำบากคนอื่นเขาหากินได้อาหารดีๆแต่เราหากินได้อาหารไม่ค่อยดี อันนี้ก็เนื่องจากบุญฉะนั้นบุญเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลกสะสมไว้เถิดโยม บุญใหญ่ๆก็เกิดจากการให้ทานบุญจะเกิดจากการรักษาศีลบุญเกิดจากการภาวนา ฉะนั้นทาน ฉะนั้นทานเราอาจจะให้ไม่ได้แต่ศีลก็ดีภาวนาก็ดีเราทำได้ตลอดนะโยมนะ มีเวลาช่วงไหนทำตอนนั้นนะรักษาศีลนี่รักษาได้ตลอดนะตั้งใจไว้นะ บางทีไปเจอสิ่งที่ยั่วยวนที่เราทำให้เราผิดศีลแต่เราไม่ผิดศีลนะเราไม่ยอมผิดนั่นก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเลย ทำให้จิตเราสะอาด นะทานก็ทานนี่เอาพอดีพอดีเนาะนะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี นะพระเราก็อยู่เขาเรียกว่าสุขสบายพอสมควรแล้วนะไม่ต้องห่วง ก็ห่วงแต่ นะตัวของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว มีคำอยู่คำหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้นะ ก่อนที่จะถวายพระ นะก็ให้คนที่อยู่ในบ้านนั้นอิ่มก่อน นะ อันนี้ก็เพื่อจะให้สติไว้ไม่ต้องห่วงพระมากพระส่วนมากก็สันโดษ นะเขาว่าพอใจในสิ่งที่ดินมีสิ่งที่ตนเองมียินดีในสิ่งที่ตนเองได้ ได้แค่ไหนก็ฉันแค่นั้นแหละอย่างพระป่าในสมัยก่อนเราเคยได้ยินเนาะ เดินดงเดินป่าเนี่ยได้ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง ไข่ ลูกหนึ่งท่านก็อยู่ได้แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องข้าวปลาอาหารของญาติของครูบาอาจารย์ของพระต่างๆบางวัดก็มีเยอะมากเกินไปนะฉะนั้นเราต้องหันมาดูคนในครอบครัวด้วย นะพ่อแม่เนี่ยสำคัญมากคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในบ้านเราท่านอิ่มหรือยัง ถ้าอิ่มแล้วมีปัจจัยเหลือนะก็ค่อยไปทำบุญต่อแต่ว่าสิ่งที่ควรจะทำบุญมากที่สุดนั่นก็คือการรักษาศีลห้า แล้วก็การเจริญภาวนานะศีลห้านี่ทำให้เราไม่มีเวรมีภัยศีลห้าทำให้เราเป็นมหาทาน ให้ชีวิตแก่คนอื่นเนี่ยมันยิ่งเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะโยมนะ ให้ความปลอดภัยแก่สามีภรรยาลูกหลานคนอื่นแล้วก็เป็นความเป็นอย่างดีให้ความจริงแก่คนอื่นก็เป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้น พยายามถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาเราจะเห็นอย่าไปเห่อตามคำที่เขาบอก จะให้ทำทานอย่างเดียวมันไม่ได้นะ ทำพอประมาณพระพุทธเจ้าท่านไม่เน้นเรื่องนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเมื่อทำมาหากินพอแล้วนะก็ให้ เผื่อแผ่ไปหาบุคคลอื่นถ้ายังไม่พอครอบครัวยังไม่อิ่มเนี่ยท่านก็ไม่ได้บอกไม่น่าจะนะใช้คำว่าไม่น่าจะนะเอานำเอาพวกนี้ไปไม่ได้สอนอย่างนั้น เพราะว่าอย่างเราเมื่อวานนี้เงินเดือนออกนะโยมเนาะเงินเดือนออกเมื่อวานนี้วันนี้วันที่1 มิถุนา เงินเดือนออกเนี่ยเงินของเราเนี่ยก็ต้องจัดนะก็ต้องจัดแจง แบ่งปันนะส่วนหนึ่งก็ให้พ่อให้แม่ นะส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ เอาเลี้ยงตัวเอง อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้นะเพื่อการทำบุญ หรือว่าเพื่อการ กิจการงานที่เราทำต่อๆไป อันนี้เขาเรียกว่าแบ่งทรัพย์ให้เป็น ใช้หนี้เก่า ใช้หนี้เก่าคือให้พ่อให้แม่ ทิ้งเหี่ยวก็คือเอากินใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็เก็บฝังดินไว้นี่ก็คือทำบุญในพุทธศาสนาหรือ ฝากธนาคารไว้เพื่อกิจการของเราเพื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยในโอกาสต่อไปก็จะได้ใช้ตัวนี้ได้ ฉะนั้นถ้าการทำบุญถ้าเราเข้าใจมันก็จะทำได้นะแล้วก็เงินที่ได้มาก็จะเป็นประโยชน์ ฉะนั้นทรัพย์สมบัติที่ได้มาเนี่ยได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะก็ให้ภูมิใจให้ดีใจ การมีความสุขไม่ได้มีแต่ว่าเฉพาะแต่ การได้เงินในวันสิ้นเดือน แต่ควรจะมีความสุขในการที่ขณะไปทำงานแต่ละวันแต่ละวัน ญาติโยมไปทำงานนะเช้าก็ไปทำงานนะเวลาไปทำงานดูใจของตัวเองดิ ใจเรามีความสุขในการทำงานไหมหรือว่าไม่ได้มีความสุข นะถ้าใจไม่มีความสุขในการทำงานมันก็ทุกข์ตลอดนะ ทุกข์30 วันแล้วก็ไม่มีความสุขตอนได้เงินอีกวันเดียวมันคงไม่คุ้มหรอกนะโยมนะ ฉะนั้นความสุขที่เกิดจากการทำงานเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่แล้วนะความสุขมีหลายอย่างเนาะสุขจากการได้ทรัพย์ สุขเกิดจากการจ่ายทรัพย์สุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้แล้วก็สุขเกิดจากการทำงานที่ไม่มีโทษ หรือว่าสุขที่เกิดจากการทำงานที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้แหละงานอะไรก็แล้วแต่ นะงานส่วนตัวงานส่วนรวมนะก็จะทำให้เราได้ความสุขหมดเลย อย่างการเทศการเนี้ยมันก็มีความสุขนะโยมนะนี่ก็ถือว่าเป็นงานอย่างหนึ่ง งานอย่างอื่นก็เหมือนกันนะกวาดบ้านถูบ้านอะไรก็แล้วแต่นะก็จะเป็นงานที่มีความสุข ฉะนั้นให้ญาติโยมนะได้นึกถึงตรงนี้ด้วยเนาะใช้เงินให้เป็นได้เงินมาแล้วนะ อันนี้ก็ให้สติในเช้าวันนี้เนาะ แล้วก็ให้สติไว้นะในโอกาสต่อไป นะถ้าเรามีโอกาสเราก็จะได้ทำสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ปัญญาต้องสะสมไว้เรื่อยๆนะ อานิสงส์ของการฟังฟังเพื่อให้ได้ปัญญานะ ฟังเพื่อให้ได้บุญนะฟังเพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยก็มี ฉะนั้นมีโอกาสฟังธรรมฟังทุกเช้ามีหลายที่หลายสถานี ที่เขาเปิดให้เราฟังชอบองค์ไหนฟังองค์นั้นนะฟังแล้วไม่ใช่ฟังเฉยๆนะ ฟังแล้วต้องนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยนะเอาละ เช้าวันนี้ก็ขอใช้เวลาเพียงแค่นี้เนาะ ก็ในที่สุดนี้นะ ก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมาจงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมของทุกท่าน ก็ดีการใช้ชีวิตในปัจจุบันของท่านก็ดีในครอบครัวของท่านก็ดีมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นสมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ